ทอดอหอมใหญ่เนาะแม่สามีชอบทานก็เลยทอดหอมใหญ่ให้มามาแล้วก็มีน้ำตาลน้ำตาลแบบเอาไปทำแยมเนก็คือเอาน้ำตาลแยมไปให้แม่แฟนมีเยอะเลยหสองสามสี่ห้าทั้งหมดนี่ห้ากิโลเนี่ยค่ะประเทศฟินเขาก็จะมะีน้ำตาลที่ทำแยม แต่ถ้าเกิดว่าบ้านเราอะนะก็จะหายากนิดนึงเนาะหรือง่ายหนึ่งก็ไม่รู้นะแต่ถ้าใครอยากทำนะง่ายมากเพียงแต่ใช้บุญผงบุญกับน้ำตาลเอามาทำแยมนะคือง่ายมากอะคือไม่ต้องใช้อย่างนี้อย่างนี้มันก็มีเขาเรียกว่ามีผงบุญอยู่ในนี้แต่ของเราใช้ผงบุญแบบซองแล้วก็น้ำตาลนะะแล้วก็เพราะว่าน้ำน้ำของผลไม้จะออกมาเนาะ แสักพักหนึงอ่ะพอมันเย็นอะเดีมันก็ก่อตัวมาเป็นแยมแบบนี้เลยและใช้ได้กับผลไม้ทุกอย่างมะม่วงสับประรดอะไรที่เรามีผลไม้ในบ้านเราฝรั่งก็ทําได้นะคะถ้าใครสนใจเนาะหงก็แนะนำเนาะฝรั่งอาจจะทําคลิปวิดีโอให้ดูเนาะปะเดี๋ยวจะพาไปบ้านแม่แฝงหนึ่งกันคุยกันภาษาฟินเนาะทักทาย

Ja täällä, anta kai Okei, hyvä, sulla on kiinni. jo. Oh. Ja tämä Nero, uh, Sakeli Niilu, anta kai saa. Niilosokeriä. Joo, anta kai saa. Mä en mä paista mm. teitä kun mä tuota, laitan ne jo pakkaset. Okei, okay, mä kuulun sinä eilen, mutta mulla on niin paljon. Niin, joo. Mulla on huolta. Kai saa. Anta kai saa. Mä olen isä. En mä voi meillä oikein. Kyllä toi pappa syö katsotaan silloin ja kuuron kanssa. Se syö tämmöistä taustaksua vaan. Niin joo. Mä antain eilen padelemaan melkein litraa. Joo. Tämä menee tuohon, mutta ei vielä paljon. Kypsää, mutta pikkuhiljaa. Ne on niin saatanan kuivaakin sillä Ne joo. Että ne ei ole niin kosteita eikä isoja, mitä normaalisti. Niin, mutta makuu. โอ่โยอ่อนนี่กุซาตาเวสตาวาหันนี่ใกล้กี่เอมิตาปารยอนโยไปนะยับโยอยตาสุออร์ดาต้ามหารวดซัวกะลาจะมาแต่ตากระนายติลจีซา tuota mäkkisoppaa ja hotdogia. Oh, joo. Juhla. Joo. Täällä hän sanoi, ei paljon tukaa, mutta hän tukkaa tuli, hän haluaa suokalaa. Joo. Mitä hän... Hän osaa onkia. No se oli ensimmäistä kertaa elämässä elämässään onkisia. Katu, hän onkia. Niin tuota, ei taas. Eikä oh. lähtenyt sen takia, hän ei tullut koskaan. No, se on silloin pyhänä, että olisi päässyt katsoa tuonne. Joo. ไม่อะไม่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 ไม no, ่ไม่ไม่ไม yeah. ่ไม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  ไม่ตัด่ะปามุตามาเห้ปาไอตีซ่าโยอมอยมอยมอยเอาแล้วสือวาปะปะไอดีเสร็จแล้วกับย่เสร็จแล้วถ้าถามว่าภาษาฟินอะยากไหมถ้าเกิดคนที่เขาเก่งๆเนอะ อาจจะไม่ยากหรอก